เอ็น บี ไอ Nation Building Institute
วันนี้ก็ขออนุญาตมา Speech Contest ในหัวข้อตรวจสุขภาพเศรษฐกิจประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งก็คือปีนี้นั่นเองครับ เราจะมาดูว่าสภาพเศรษฐกิจสุขภาพใน กลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆของเมืองไทยเราเนี่ยยังมีสุขภาพที่ดีอยู่หรือเปล่านะครับ โครงสร้างการจัดกลุ่มอุตสาหกรรมของประเทศไทยเราเนี่ย จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด แปด กลุ่มอุตสาหกรรม ทุกเศรษฐกิจในประเทศไทยนะครับ จะถูกจัดเข้าไปอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมจำนวน แปด อุตสาหกรรม แปด ชนิด ซึ่งใน แปด กลุ่มอุตสาหกรรมนี้นะครับ ก็จะ แบ่งเป็นหมวดธุรกิจอีก ยี่สิบแปด หมวดธุรกิจนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวทุกๆท่านก็ลองตรวจสอบธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่นะครับ ว่าอยู่ในหมวดอุตสาหกรรมไหน อยู่ในหมวดธุรกิจอะไร แล้วในหมวดธุรกิจนั้นมีสุขภาพ ของเศรษฐกิจเป็นอย่างไรบ้าง ไปกันต่อเลยนะครับ การหลักการในการแบ่งหมวดอุตสาหกรรม แล้วก็แบ่งหมวดธุรกิจเนี้ยก็จะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจะมีเงื่อนไขในการแยกกลุ่มออกมานะครับ ซึ่งวิธีแยกกลุ่มก็ขอทุกท่านลองศึกษาด้วย ตัวเองนะครับ เพราะรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ในการที่จะเป็นเงื่อนไขในการแบ่งนะครับ เราไปดูเลยว่าเขาแบ่งยังไงบ้างดีกว่านะครับ โครงสร้าง แปด กลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่หนึ่ง จะเป็นของกลุ่มเกษตร และก็อุตสาหกรรมอาหารนะครับ ที่เลขที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ซึ่งอุตสาหกรรมเกษตร แล้วก็อุตสาหกรรมอาหารเนี้ยจะแบ่งเป็นสองหมวดธุรกิจ ก็คือหมวดธุรกิจการเกษตรกับอาหารและก็เครื่องดื่มนะครับ แบ่งเป็นสองหมวดธุรกิจ ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่สองครับ สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ จะถูกแบ่งเป็นสามหมวดธุรกิจ ซึ่งก็คือเป็นธุรกิจแฟชั่น ของใช้ในครัวเรือนและสำนักงาน แล้วก็ของใช้ส่วนตัวเวชภัณฑ์นะครับ ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่สามเป็นธุรกิจการเงิน ธุรกิจการเงินจะแบ่งออกเป็นสามหมวดธุรกิจด้วยกัน คือแบ่งเป็นธนาคาร กลุ่มเงินทุนและหลักทรัพย์ แล้วก็เป็นกลุ่มประกัน ทั้งประกันภัย แล้วก็ประกันชีวิตนะครับ นี่คือสามหมวดอุตสาหกรรมที่แบ่งนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นอุตสาหกรรมที่สี่ หมวดอุตสาหกรรมที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของสินค้า อุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ย หกหมวดธุรกิจ ก็จะแบ่งเป็นยานยนต์ วัสดุอุตสาหกรรมและเครื่องจักร บรรจุภัณฑ์ กระดาษและวัสดุสิ่งพิมพ์ ปิโตรเคมี แล้วก็สุดท้ายคือเหล็กนะครับ ทั้งหกกลุ่มหมวดธุรกิจเนี้ยจะอยู่ในหมวดอุตสาหกรรมของสินค้าอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็หมวดอุตสาหกรรมที่ห้าเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ก่อสร้าง ซึ่งก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดมาห้า สี่หมวดธุรกิจนะครับ เป็นวัสดุก่อสร้าง บริการรับเหมาก่อสร้างพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ เราไปที่หมวดอุตสาหกรรมที่หกนะครับ หมวดอุตสาหกรรมที่หกก็จะเป็นเรื่องของหมวดอุตสาหกรรมทรัพยากร หมวดนี้จะแบ่งเป็นสองหมวดธุรกิจด้วยกันก็คือหมวดพลังงานและสาธารณูสาธารณูปโภคกับเรื่องของเหมืองแร่นะครับ ไปที่หมวดอุตสาหกรรมที่เจ็ด เป็นเรื่องของการบริการนะครับ ด้านบริการ ตรงนี้จะมีหมวดอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดหกหมวดอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นพาณิชย์ทางด้านการแพทย์ ทางด้านสื่อสิ่งพิมพ์ ทางด้านบริการเฉพาะกิจ เรื่องของท่องเที่ยวก็จะอยู่ในหมวดนี้นะครับ เรื่องของขนส่งโลจิสติกก็จะอยู่ในหมวดบริการหมวดที่เจ็ดนี้นะครับ ส่วนหมวดสุดท้าย หมวดอุตสาหกรรมที่จัดไว้คือเทคโนโลยีนะครับ จะแบ่งเป็นสองหมวดธุรกิจก็คือสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสาร ทั้งหมด แปด กลุ่มอุตสาหกรรมนี้นะครับ รวมกันแล้วก็จะเป็นธุรกิจทั้งหมดของประเทศไทยเรานะครับ ซึ่งในแต่ละหมวดอุตสาหกรรมเราจะมาตรวจสุขภาพกันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีหมวดไหนที่สุขภาพแข็งแรงอยู่ หรือหมวดไหนเริ่มเจ็บออดๆแอดแอดหรือหมวดไหนที่ ล้มหายตายจากไปแล้วก็มีนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราสามารถตรวจได้จากดัชนีชี้วัดของแต่ละหมวดอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นสถิติทางด้านตัวเลขนะครับ เราไปดูกันต่อเลยนะครับ หมวดแรกเป็นหมวดของ อาหารแล้วก็ การเกษตรนะครับ จะเห็นว่า สถิติทางตัวเลขเราก็ออกมาเป็นกราฟเลยนะครับ ซึ่งกราฟอุตสาหกรรมทางด้านนี้เนี่ย เป็นกราฟย้อนหลัง สิบห้า ปีนะครับ กราฟตัวนี้จะเป็นกราฟย้อนหลังทั้งหมด สิบห้า ปีนะครับ ตั้งแต่เริ่มเมื่อ ก่อนหน้านั้นนะครับ จนกระทั่ง ดัชนีชี้วัดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น แล้วมาสูงสุดที่ ห้าร้อยแปด จุด ตอนนั้นเนี่ยคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีที่ เกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้นในเมืองไทยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นั้นคืออะไรครับ ทุกท่านพอจำได้ใช่ไหมครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดน้ำท่วมใหญ่ นะครับ ในตอนนั้นเนี่ยก่อนที่น้ำจะท่วมน่ะเศรษฐกิจไทยเรากำลังพุ่งขึ้นเลยนะครับ แต่ก็โดนสกัดขาดาวรุ่งด้วยการที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้น ทำให้เศรษฐกิจ ในด้านเกษตร แล้วก็ในด้านอาหารเครื่องดื่มเนี่ยเกิดการ อ่อนตัวลงทันทีเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อมีการน้ำท่วม ก็จะทำให้อาหารมีปัญหาเรื่องการเกษตร การเพาะปลูกต่างๆ ก็จะเกิดปัญหาขึ้นทันทีนะครับ มีการอ่อนตัวลงของดัชนี ลงมาที่ สองร้อยแปดสิบสาม จุดนะครับ ในเหตุการณ์ครั้งนั้นมีผลกระทบค่อนข้างแรงนะครับ สังเกตว่าจาก ห้าร้อยแปด จุดลงมา สองร้อยแปดสิบสาม นี่หายไปประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ จุดนะครับ ซึ่งค่อนข้างมีผลกระทบต่อ ตัวเลขเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากนั้นพอตั้งหลักได้ สังเกตครับ พอตั้งหลักได้ เส้นก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับ แล้วไปทำสูงสุดที่ ห้าร้อยเก้า จุด ซึ่งทำท่าว่าจะมากกว่าเดิมแล้วนะครับ เพราะว่าเดิม ห้าร้อยแปด จุดนะครับ หลังจากตั้งหลักได้เศรษฐกิจเริ่มฟื้นคืน ธุรกิจทางด้านเกษตรกับอาหารก็เพิ่มสูงขึ้นไปที่ ห้าร้อยเก้า จุด หลังจากนั้นเกิดการย่อตัวลงอีกครั้งหนึ่ง จากเหตุการณ์อะไรพอทราบไหมครับ จากเหตุการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ครับ ในปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหมครับ สองพันสิบเก้า คาบเกี่ยว สองพันยี่สิบ เนาะ ตรงนั้นครับ ก็เลยทำให้ตัวเลขทางด้านอาหารแล้วก็หมวดธุรกิจนี้ย่อตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนปัจจุบันครับ ปลายเส้นนี่คือล่าสุด เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า จุดนะครับ เกิดการลดลงมานะ ตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดโดยประมาณนะครับ แต่ยังไม่ต่ำกว่าจุดต่ำเดิมนะครับ บอกให้รู้ว่าหมวดอุตสาหกรรมนี้เนี่ยย่อลงมาใกล้ถึงแนวรับของกลุ่มอุตสาหกรรมแล้ว ซึ่งได้ทำไว้หลังน้ำท่วมใหญ่คราวก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าหมวดอุตสาหกรรมนี้ มีการดีดตัวขึ้นสูง แล้วชะลอตัวในระดับที่สูง หมายถึงพื้นฐานธุรกิจของเมืองไทยเราในเรื่องอาหาร ในเรื่องการเกษตรเป็นพื้นฐานหลัก ซึ่งรัฐบาลยังให้การสนับสนุน ตัวเลขจึงถูกดันไว้ในระดับที่ยังสูงอยู่ ไม่ตกลงมามากนะครับ ตกก็ตกเพียงเล็กน้อย แล้วก็อยู่ในสภาพที่เรียกว่าพักตัวอยู่ณเวลานี้ ซึ่งถ้าเกิดหมวดอุตสาหกรรมอาหาร การเกษตรต่างๆ ถูกพัฒนาในทางที่ดีขึ้น ซึ่งตอนนี้ทุกท่านก็พอจะมองออกว่ามีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในเรื่องอาหาร จะเห็นว่าธุรกิจใหม่ๆ เรื่องแก็บการขนส่งหรือแม้กระทั่งลักษณะพฤติกรรมของคนไทยก็เปลี่ยนแปลงในเรื่องการทานอาหารนะฮะ มีท่านใดไม่ใช้บริการแก็บในการส่งอาหารบ้างไหมครับ ณ วันนี้ทุกท่านต่างเคยใช้บริการการส่งอาหารแล้วทั้งนั้น พฤติกรรมเกิดการเปลี่ยนแปลง การอุปโภคบริโภคเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นตรงนี้ธุรกิจด้านนี้จึงเกิดการดันตัวขึ้นอยู่นะครับ ในตอนนี้ อนาคตถ้าเกิดทุกอย่างพัฒนาจนลงตัว มีการเปลี่ยนแปลงที่สมบูรณ์แล้ว ตัวเลขตรงนี้เนี่ยคาดการณ์ว่า ก็จะมีการดันตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเกิดการพักตัวในระดับสูงตั้งแต่อดีตเลยนะครับ จนกระทั่งปัจจุบันนะครับ ตรงนี้จึงใครอยู่ในหมวดอุตสาหกรรมนี้ก็น่าจะไว้วางใจได้ ถ้าเกิดท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองตาม ยุคสมัยได้นะครับ ก็จะสามารถอยู่ได้ในตลาดกลุ่มนี้แน่นอนนะครับ ไปที่ต่อไปเลยนะครับ กลุ่มต่อไป ในกลุ่มของอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภค ทุกท่านจะเห็นกราฟของดัชนีครับ เกิดการตกต่ำลงทำจุดสูงสุดไว้ที่พันปี สองพันสิบสี่ ปีนั้นคือปีที่เกิดน้ำท่วมใหญ่นั่นเอง ก่อนหน้านั้นทุกอย่าง กำลังถีบตัวขึ้นสวยและก็รุนแรงมากนะครับกำลังพัฒนามากกับเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งตรงนี้เนี่ย อุปโภคบริโภคอยู่ในหมวดของธุรกิจเรื่อง เรื่องนี้นะครับ แฟชั่น ของใช้ครัวเรือนสำนักงานและของใช้ส่วนตัวเวชภัณฑ์ ใครที่อยู่ในหมวดอุตสาหกรรมกลุ่มนี้นะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคค่อนข้างจะน่าเป็นห่วง ทำไมถึงบอกว่าน่าเป็นห่วงครับ ท่านสังเกตจากดัชนีชี้วัดครับ มันทิ้งตัวลง ต่ำกว่าจุดต่ำสุดเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วซะอีกแทนที่ ประเทศพัฒนาขึ้นอ่ะไม่เรียกพัฒนาขึ้นครับ ธุรกิจต่างๆมีการพัฒนาเนาะยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไป แต่ตัวเลขอุตสาหกรรมนี้เนี่ยดัชนีชี้วัดตกต่ำ มากๆแล้วก็ยังไม่มีการฟื้นตัวเลยนะครับ จะสังเกตให้ว่า สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยบางธุรกิจก็ล้มหายตายจากไปจากเมืองไทยเราพอสมควรนะครับ เนื่องจากมีรายใหญ่ เข้ามาในตลาดมีการแข่งขันที่ค่อนสูงมากรายย่อยไม่สามารถแข่งขันได้นะครับพวกออย่างเช่นธุรกิจขายของชำ ตอนนี้ก็แทบไม่ค่อยเหลือแล้วนะครับ ดังนั้นท่านใดที่อยู่ในหมวดอุตสาหกรรมกลุ่มนี้ครับทั้ง สินค้าเกี่ยวกับ ออฟฟิศสำนักงานต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงที่จะต้องพยายามพัฒนาตัวเอง ให้เกิดความเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยให้ได้นะครับไม่งั้นท่านก็จะไม่สามารถทนทานต่อสภาวะ ที่เกิดขึ้นในเศรษฐกิจของเมืองไทยเราในตอนนี้นะครับ ยังไม่มีแนวโน้มใดๆดีขึ้นเลยนะครับตกต่ำลงมาจากจุดสูงสุดที่ประมาณสองร้อยจุดนะครับตอนนี้เหลือห้าสิบหกจุดเท่านั้นนะครับ อยู่เฉพาะผู้ที่สามารถเอาตัวรอดได้เท่านั้นนะครับนอกนั้นก็จะล้มหายตายจากไปนะครับไปที่หมวดอุตสาหกรรมต่อไปนะครับ หมวดอุตสาหกรรมทางด้านของการเงิน Financial นะครับ จะเห็นว่า ตัวเลขเนี่ยถีบตัวไปทำจุดสูงสุดไว้ที่ปี สองพันสิบห้า นั่นก็คือ หลังจากที่น้ำท่วมใหญ่กลุ่มอุตสาหกรรมนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น ทางด้านการเงินอุตสาหกรรมการเงินใช่ไหมครับอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการลงทุนทางด้านนี้เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ปีน้ำท่วมเป็นต้นมานะครับ ใครเปลี่ยนได้ก็ยังคงอยู่รอดได้ในกลุ่มอุตสาหกรรมด้านนี้ทั้งเรื่องของกลุ่มธนาคารมีการรวมตัวของแบงก์หลายๆแบงก์นะครับควบรวมกิจการกันเพื่อการอยู่รอด นะครับบางแบงก์ก็ต้องถีบตัวเองให้พ้นจากลักษณะของการ เอ็น พี แอล อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เกิดการปรับปรุงธุรกิจทางด้านนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงตัวครับ สังเกตว่าหลังจากน้ำท่วมเสร็จแล้วเนี่ยตัวเลขลงมาทำต่ำสุดจากจุดสูงสุด สองร้อยสามสิบเจ็ด จุดนะครับดัชนีชี้วัด ลงมาต่ำสุดที่ เก้าสิบแปด จุดครับ เกินครึ่งเนาะครึ่งหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ลงมาถึง เก้าสิบแปด นั่นหมายถึงว่าธุรกิจที่จะอยู่ในกลุ่มหมวดอุตสาหกรรมนี้แล้วอยู่รอดได้ ในตอนนั้นเนี่ยล้มหายตายจากกันไปเกินครึ่งนะครับ Financial ต่างๆแบงก์หลายแบงก์ควบรวมกิจการ แต่หลังจากจุดต่ำสุดแล้ว เมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและพัฒนา ก็ต้องมีการ ถีบตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ถีบตัวขึ้นมาได้ครับ จาก เก้าสิบแปด จุดถีบตัวขึ้นมาได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับไฮตรงนั้น หลังจากนั้นเกิดวิกฤตอีกครั้งหนึ่งครับ นั่นคือโควิด สิบเก้า กระหน่ำมาอีกต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ไปปลายปีนะครับทำให้ธุรกิจด้านทางการเงิน Financial เนี่ย เกิดการตกลงอีกครั้งหนึ่ง ยุคสมัยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลง การเงินการฝากเงินแม้กระทั่งการไปแบงค์เนี่ยเดี๋ยวนี้หลายๆท่านครับ ภายในเดือนหนึ่งมีท่านใดไปแบงค์เกินห้าครั้งไหมครับ เดี๋ยวนี้แทบไม่ได้เดินไปที่แบงค์เลยนะครับเราใช้แค่โทรศัพท์กับการกดอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับบางครั้งเนี่ย ยุคสมัยนี้ครับบางทีเงินสดน่ะเรายังอาจจะไม่ค่อยได้จับด้วยในบางกลุ่มธุรกิจนะครับ มีแต่การโอนเปลี่ยนแปลงหมดนะครับมีการเปลี่ยนนวัตกรรมทางด้านการเงินมากมายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันจะจบลงตรงไหน ถ้ามันจบลง ในช่วงนี้นะครับสังเกตตัวเลขตอนนี้ครับ ตัวเลขตอนนี้ทางด้าน การเงินเนี่ยนะครับ มันเกิดการพักตัวเบาๆนะครับแล้วก็ยังไม่ทำจุดต่ำที่ต่ำกว่าเดิมนะครับ หากว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาต่อได้นะครับแล้วก็เพียงพอสำหรับ ยุคสมัยปัจจุบันนี้นะครับตัวเลขตรงนี้อาจจะถีบตัวขึ้นทันทีได้เลยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ธุรกิจนี้จึงตึงจึงเป็นธุรกิจที่ต้องเฝ้ามองดูนะครับ ปีนี้น่าจะเป็นปีของการเฝ้ามองดูครับเพราะเป็นการพักตัว สำหรับการที่จะถีบตัวขึ้นต่อหรืออาจจะมีการปรับตัวลง เล็กอีกเล็กน้อยได้นะครับ เพราะว่าเราสังเกตจากแบงก์ต่างๆเนี่ยก็ยังมีการปรับปรุงอยู่ นะครับ การเปิดสาขาใหม่ไม่มีแล้วนะครับ มีแต่ยุบลงเรื่อยๆนะครับ แล้วนวัตกรรมทางการเงินก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่ยังไม่เสถียรนะครับ แต่มันเหมือนกับว่ามันใกล้จะเกิดจะถึงจุดเสถียรของมันแล้วล่ะ เราก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆทางการเงินออกมาอีกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ถ้าถ้ามีการอะไรที่ดีขึ้น ธุรกิจหมวดนี้ก็จะถีบตัวขึ้นทันทีนะครับ ดังนั้น ปีนี้จึงเป็นปีที่คงต้องเฝ้ามองดูทางด้านการเงินนะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมนี้นะครับ ไปต่อนะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมต่อไปเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมด้านสินค้าอุตสาหกรรมนะครับ สินค้าอุตสาหกรรมที่พูดไว้เมื่อสักครู่นี้เป็นในหมวดของเรื่องอะไรบ้าง ทุกท่านจำได้ไหมครับ นี่ครับ ในเรื่องของยานยนต์ วัสดุอุตสาหกรรมเครื่องจักร บรรจุภัณฑ์กระดาษและวัสดุสิ่งพิมพ์ ปิโตรเคมีแล้วก็เหล็ก จากชื่อของหมวดอุตสาหกรรม ทุกท่านอาจจะเห็นว่าบางหมวด ก็ยังคงดูดีอยู่ แต่บางหมวด เริ่มมีแววไม่ดีแล้ว ใช่ไหมครับ อย่างเช่น หมวดกระดาษและวัสดุสิ่งพิมพ์ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครอยู่ในหมวดนี้ต้องระมัดระวังครับ เพราะว่า พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลง หนังสือการอ่านหนังสือสมัยนี้บางทีไม่ได้แตะต้องหนังสือจริงๆครับ แต่ก็เปิดจากในคอมพิวเตอร์ในการอ่านในการดูต่างๆนะครับ ตรงจุดนี้หลายหลายหมวดก็จะเกิดการ อ่อนแรงลงไปค่อนข้างมากนะครับ อาจจะ ทนทานไหวไหมตรงนี้ก็ต้องดูอนาคตกันต่อไปนะครับ เพราะว่าหลายหมวดกระดาษวัสดุสิ่งพิมพ์ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงพอสมควร ไปกันต่อนะครับ ที่ตัวเลขเมื่อสักครู่นี้ จะเห็นว่าไปทำจุดสูงสุด ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ น่าเสียดายจังหมดเวลาซะแล้ว ผมยังพูดไม่ได้ครึ่งนึงเลย การก่อตัวของตัวดัชนีชี้วัดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับ เป็นการลงมาเพื่อพักฐานเฉยๆ เพื่อจะถีบตัวขึ้นนะครับ เพราะว่าลงมาทำต่ำสุดที่ ห้าสิบสี่ จุดของดัชนีชี้วัดนะครับ แล้วมีการถีบตัวขึ้น แล้วหลังโควิดก็ย่อตัวลงมาแต่ยังไม่สามารถที่จะลงไปต่ำกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นฐานตรงนี้ค่อนข้างจะมีเสถียรที่ดีนะครับ ธุรกิจด้านนี้จึงอาจจะเป็นธุรกิจที่จะต้องรอดูอีกภายในปีนี้นะครับ อาจจะต้องรอดูกันต่อไปครับว่าปีหน้า จะฟื้นคืนได้ไหม แต่ปีนี้น่าจะพักตัวแล้วนะครับ ไปที่กลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างนะครับ สังเกตว่า ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ซึ่งทำจุดสูงสุด โควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับ มาในปี สองพันสิบเก้า นะครับ หลังจากนั้นกลุ่มนี้ ตกลงมาทันทีนะครับ พอตกปุ๊บเกิดการพักฐานพักตัวอยู่บริเวณนี้นะครับ ลงมาแล้วพักตัวนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างเนี่ย ก็ไม่น่าเป็นห่วงมากครับ เพราะว่าลงมาไม่เยอะลงมาเล็กน้อย ลงมาแล้วพักตัวเพื่อที่จะรอการฟื้นคืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกลุ่มนี้ ไปแบบเร็วๆเลยนะครับ หมดเวลาแล้ว กลุ่มอุตสาหกรรมต่อไปอุตสาหกรรมทรัพยากรธรรมชาติก็ลักษณะเดียวกับกลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์เมื่อสักครู่นะครับ มีการทำสูงสุดไว้หลังจากเกิดโควิดก็พักตัวลงมาพักเพื่อที่จะไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องรอข่าวดีนะครับ ในกลุ่มอุตสาหกรรมทรัพยากรก็เหมือนกันนะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมบริการ ตรงนี้เนี่ยมีแววที่ดีนะครับ เพราะว่ามีการถีบตัวขึ้นที่รุนแรงนะครับ สังเกตเส้นกราฟนะครับ ถีบตัวขึ้นที่รุนแรง หลังจากนั้นพักตัวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ดังนั้นกลุ่มอุตสาหกรรมบริการจึงเป็นดาวรุ่งที่เมืองไทยเรารอรอการจุดประกายที่จะ ไปต่อในอนาคตนะครับ ตรงนี้จึงน่าสนใจมากๆนะครับ ในกลุ่มอุตสาหกรรมด้านบริการเสียดายที่เวลาหมด กลุ่มการสุดท้ายครับ ตรงนี้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของเมืองไทยเรานะครับ กลุ่มเทคโนโลยีนะครับ สังเกตดัชนีชี้วัดครับ เป็นกลุ่มเดียวใน แปด กลุ่มอุตสาหกรรมเลยที่มีการพุ่งขึ้น ไม่มีการลดลงเลยนะครับ สังเกตนะครับ ขอเวลาแป๊บนะครับ จากการที่น้ำท่วมปุ๊บมีการย่อตัวลงของดัชนี เสร็จแล้วพักตัวเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แล้วโควิดก็เอาไม่อยู่นะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมนี้พุ่งตัวอย่างเดียวเลยนะครับ ทางด้านเทคโนโลยีชิ้นส่วน ทางด้านเกี่ยวกับพัฒนาทางด้านนี้เนี่ย เมืองไทยเราตอนนี้เนี่ยน่าทุกท่านอาจจะไม่เข้าใจว่า เอ้ย เศรษฐกิจทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ทางด้านเทคโนโลยีมันมันดีแล้วใช่ไหม เราไม่รู้แต่จากตัวเลขบอกให้รู้ว่า เขาดีมากๆนะครับ และเขาเป็นตัวที่ช่วยผลักดันเศรษฐกิจของไทยเราอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะเป็นหมวดอุตสาหกรรมเพียงหมวดเดียวที่พุ่งตัวขึ้น แม้โควิดก็เอาเขาไม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นทางด้านนี้ใครที่อยู่ในหมวดอุตสาหกรรมทางด้านนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ท่านน่าจะมีผลกำไรของบริษัทที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ จบ แปด หมวดอุตสาหกรรมครับ นี่คือภาพรวมครับของ แปด sector ของเมืองไทยเรานะครับ ซึ่ง แปด หมวดอุตสาหกรรมนี้เราได้ผมได้พูดมาทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นที่น่าเป็นห่วงที่สุด ก็คือสรุปเลยครับ ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือหมวดอุตสาหกรรมอุปโภคบริโภคตัวนี้นะครับ ยังไม่มีในแววของการฟื้นตัวเลยนะครับ เป็นเวลาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับดังนั้นหมวดนี้ต้องระมัดระวังครับ ใครอยู่หมวดนี้อาจจะต้องพิจารณามากๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ดาวรุ่งก็คือหมวดของเทคโนโลยีนะครับ ตรงนี้เนี่ยพุ่งตัวรุนแรงพัฒนาได้ดีมากสำหรับเมืองไทยเรานะครับ ดังนั้นก็เป็นธุรกิจ ที่น่าสนใจแล้วก็น่าไปลงทุนนะครับ ในด้านเทคโนโลยีชิ้นส่วนต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านครับที่ให้ คำรับฟังกับการ บรรยายในวันนี้ครับ มีอะไรติชมหลังไมค์ได้นะครับ พอดีเวลาหมดซะแล้ว ยังไม่ได้พูดอีกเยอะมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ